สีแดงครับ ทิ่มเบี้ยขึ้นมา สีขาวยังไม่กินครับ เดินม้า สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงขยับเรือ สีแดงขยับเบี้ยคู่ริม สีขาวกิน จากนั้นสีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน สีขาวจึงกิน สีแดงขยับม้าขวางเรือ สีขาวกินครับ สีแดงกิน สีขาวใช้เม็ด สีแดงใช้ม้า สีขาวใช้ม้ากินแลก สีแดงจึงใช้เรือกินเข้าไป แลกกันดุเดือดมากนะครับช็อตนี้ สีแดงครับ โยนโคนเข้ามาแบบนี้หวังจะแลกโคนนะครับ สีขาวกิน สีแดงกินรุก สีขาวครับกินแล้วหงาย ฝั่งสีแดง จับม้า สีขาวเอาเบี้ยหงายมาปิด สีแดงครับใช้โคนกิน สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงใช้ม้าครับ จับโคน สีขาวจึงเอาม้าครับ กินเบี้ย ฝั่งสีแดงไม่กินโคนนะครับ แต่เดินไปกิน เบี้ยคว่ำ สีขาวจึงตีรุก สีแดงถอย สีขาว กิน สีแดงกิน จากนั้นสีแดงตีรุก สีขาวแลกม้า สีแดงเอาขุนขึ้นมา จากนั้นสีขาวกดโคนเข้าไปรุก สีแดงขยับขุน สีขาวจึงได้กินเม็ด สีขาวรุก สีขาวตามไปรุก จากนั้นตานี้ครับ สีขาวลุกคาดเรือด้วยโคนครับผม ฝั่งสีแดงขยับขุนผูก สีขาวกินแลก จากนั้นสีขาวก็เริ่มไล่รุกครับสีขาวกินครับ เริ่มนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13และสีขาวปิดเกม ลุก จน